สวัสดีตอนเช้าวันนี้พิมพ์มารายงานสภาพอากาศที่อังกฤษ <laughs> วันนี้-6 องศาโอ้ยหนาวหนาวมากๆเลย วันนี้มาส่งเด็กนักเรียนเช่นเดิมนะคะ สภาพอากาศก็จะขาวไปหมด ใบบนใบไม้ก็แข็ง ตอนนี้เหลือเวลาอีก5 นาทีรถเมล์ก็จะมาแล้ว
Me?
What? Yeah. Can you do ลูก Can you ใส่ถุงมือ
What?
Nothing. เดี๋ยวรอให้หมามีได้ใบขับขี่ก่อนนะลูก <laughs> แล้วหมามีจะพาไปแบบไม่หนาวจริง ๆ แล้วพิมพ์มี plan ว่า ถ้าสอบขับรถผ่านก็จะได้ขับก่อน winter แต่สรุปแล้ว ขับรอบแรก <laughs> ไม่ผ่าน ขับรถเร็วเกินกำหนดที่ใน area ที่เขากำหนดไว้นะคะ แค่เกิน8 7 8เขาเรียก7 8มัน30ไมล์หรือปะตรงนั้นอะเออ แล้วพิมพ์ขับไป37ประมาณเนี้ยความเร็วอะความเร็วที่37ไมล์นะคะ มันก็เลยแบบ เร็วไปนิดนึงอะไรอย่างนี้36 37ประมาณเนี้ย โอเค เราไม่คุยเรื่องนั้นดีกว่าคุยแล้วเรื่องมันเศร้าเดี๋ยวต้องรอ test ใหม่นะคะ แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็หวังว่าจะได้ขับเร็วๆนี้ ซึ่งเพราะว่าตอนนี้รถมันก็รออยู่ที่บ้านแล้วสามีซื้อรถคันใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าซื้อคันหนึ่งเขาขับคันหนึ่งพิมพ์ก็ขับคันหนึ่งอะไร เงี้ย
What is boy Batman?
แล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าอาทิตย์หน้า อากาศร้อนขึ้น ไม่ใช่ร้อนขึ้นอุ่นขึ้น ประมาณ10องศา8 9 10องศาคิดดูว่าคนจะไม่ได้ป่วยได้ยังไงเพื่อนๆ วันนี้-6องศาแล้วอาทิตย์หน้าก็คือ10องศาอย่างเงี้ย5 5 6 7ประมาณเนี้ย แล้วก็สูงไปถึง10องศา สีวา you want to say hello ลูก
Hello.
Hello everybody. Hello.
So slippy.
So sleepy, yes, because the roads on ice, ice everywhere.
Yeah. Have you seen the Grinch?
Yes.
But I want to tell you something quick.
Tell what? You have to say louder.
Grinch hate Christmas.
<laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวคิดว่ารถเมล์น่าจะมาแล้ว ไม่ไหวพิมพ์อ่ะ โอ้ยหนาวมากเลย ไม่ได้ใส่ถุงมือ เอาถุงมือมาอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่นะคะ ขึ้นรถก่อน บางทีมันใส่ถุงมือแล้วมันจับนู่นจับนี่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยว ถ้าเราทันรถเมล์รอบกลับมานะคะ เราคงไม่ได้ถ่ายอะไร แต่ว่า ถ้าไม่ทันเราก็อาจจะได้ถ่ายนู่นถ่ายนี่สักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเพราะ
Can I have some please?
Yes โอเค we have sweetie ลูก โอเค เดี๋ยวจะขึ้นรถเมล์แล้วลูก
Bye bye.
<laughs> ถนนแบบนี้ลื่นมากเลยนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งไปหมดเลย ขาวหมดทุกหนทุกแห่ง ตอนนี้พิมพ์มา ยืนรอรถเมล์เช่นเดิม ยืนรอรถเมล์นะคะ แล้วก็ ก็เลยได้มาเก็บภาพสวยๆ กับบรรยากาศ สวยๆ <laughs> แต่โคตรหนาวเลย นี่ดูนี่ แข็งกันไปหมดเลยนะคะ หญ้าเยอะ สวยไหม สวยมาก คือหิมะมันตกมาได้หลายวันแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถละลายได้ เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ ยังติด-5 -6อยู่ตลอดเวลา-3ช่วงกลางวันก็ดีหน่อยประมาณ1องศา 2องศา แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่เนาะ ต้นไม้ ดอกไม้ เดี๋ยวโฟกัสก่อน ดอกไม้ก็แห้งเหี่ยว เหมือนสตาร์ฟไว้เลย พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงแต่ว่าไม่สามารถทำลายความหนาวได้ เมื่อไรที่อากาศดีหมายถึงมีแดดนะคะ มันก็จะหนาวแบบนี้แหละ ถ้าหน้าหนาวนะ แต่ถ้าวันไหนฝนตก โอ้โห อากาศขึ้นทันที 5 องศาอะไรอย่างเงี้ย 6 องศา ตอนนี้รถเมล์มันน่าจะอีกประมาณสัก15 นาที พิมพ์ไปช็อปมาแล้ว แต่ว่าไปยืนอยู่นานก็ไม่ได้เนาะ <laughs> เขาก็จะยังไงอยู่ มาทุกวันเลย มาช็อปทุกวันเลย เพราะป้ายรถเมล์มันไม่มีแบบไม่ มันมีที่กั้นอยู่แต่ว่ามันไม่มีที่นั่ง ก็สวยไปอีกแบบเนาะอากาศหนาว มันสวยเพราะมันขาวไงเราเป็นคนไทยเนาะเราก็ไม่ค่อยได้เจอสภาพอากาศแบบนี้เท่าไหร่ ตอนที่พิมพ์มาครั้งแรกนะปีแรกๆนะอู้ตื่นเต้นมากเลย หิมะตกหย่อมๆก็ไป <laughs> ก็ไปแบบว่าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ มันก็ไม่ได้ตกเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็ สนุกดีนั่นแหละ เพราะว่า เนาะ ตื่นเต้นเนาะ พอออกไปสักพักนึงหนาวเข้ามาใหม่อุ้ยตอนมาแรกๆนะพิมพ์อะ หนาวมากเลยใส่เสื้อ5 ชั้นก็ไม่อยู่ แต่พอรู้สึกว่าอยู่มาสักพักร่างกายมาเริ่มชิน มันก็ เริ่มดีขึ้นตอนนี้พิมพ์ก็ใส่เสื้อแค่3 ชั้นก็อุ่นแล้วตอนนี้อุ่นแล้วนะคะแล้วก็กางเกง พิมพ์อะเป็นกางเกงซื้อกางเกงฟลีซ ที่มันด้านข้างในเป็นฟลีซนะคะเป็นขนนุ่มๆมันก็จะอุ่น แต่ก่อนนะโอ้โห หนาวมากหนาวขามาก โอเคเดี๋ยวเราว่าเราเดินกลับไปดีกว่า เดี๋ยวยิ่งเดินไปยิ่งไกล แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันรถเมล์ พอไม่ทันรถเมล์ปุ๊บก็ต้องรออีกก็ครึ่งชั่วโมง โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ เดี๋ยวพิมพ์มาอัปเดตใหม่นะคะว่าสภาพอากาศที่อังกฤษเป็นไงบ้างนะคะใครจะมาช่วงนี้นะคะเตรียมตัวให้พร้อม สำรวจสภาพอากาศดีๆนะคะแล้วก็ จริงๆอะ ใครมาก็เนาะ บางคนก็ห่วงสวยนะอยากใส่นู่นใส่นี่ <laughs> อย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณต้องหาอะไรอุ่นๆมาเลยล่ะ ใส่รัดกุมมากที่สุดเป็นดีที่สุดเลยเห็นไหมพิมพ์ เสื้อ ใส่ปิดมาถึงขนาดนี้ก็ อุ่น เพราะว่าไม่งั้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่จริงเพื่อนมันหนาว นี่ขนาดไม่ได้ไป ทางตอนเหนือสุดๆนะ มาแค่ พิมพ์ก็อยู่ตอนเหนือแหละแต่ว่ามันไม่ได้เหนือมากอย่างพวกสกอตแลนด์อะไรอย่างเงี้ย หรือเหนือไปอีกพวกยอร์กพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็หนาวเนาะตรงนู้นอะ โอ้ยนั่นก็คือ-10ลบอะไรแล้วล่ะ ยิ่งสกอตแลนด์นี่อย่าให้พูดถึงเลย โอเคเดี๋ยวจะสาธยายยืดยาว แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย